สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวซีรีส์ละลายรักนายมาดนิ่ง ตั้งแต่ อี พี สิบ ถึง อี พี สิบสี่ เลยนะคะ ชี่เหนียนอยากรู้ปมในใจของอาจารย์จี้จึงได้ไปถามจากเพื่อนของอาจารย์จี้ และเพื่อนคนนั้นก็ได้เล่าให้ฟังว่า เคยมีคนที่อาจารย์จี้รักมากๆ และก็ได้ทิ้งเขาไป เลยทำให้อาจารย์จี้โทษตัวเองมาถึงทุกวันนี้ ชี่เหนียนอยากทำให้อาจารย์จี้ได้คลายปมในใจ เธอจึงทำทุกวิถีทางเพื่อให้อาจารย์จี้ได้ผ่อนคลาย และได้ชวนอาจารย์จี้ไปดูงานดอกไม้ไฟ แต่อาจารย์จี้ก็ได้ปฏิเสธไป และอาจารย์จี้ก็ได้แอบจองตั๋วเพื่อที่จะไปดูงานดอกไม้ไฟ แต่ชี่เหนียนไม่รู้ จากนั้นคุณปู่อยากได้รูปคู่ของทั้งสอง ชี่เหนียนจึงถ่ายรูปต่างๆของอาจารย์จี้ แล้วได้ส่งไปให้คุณปู่ดู จากนั้นอาจารย์จี้ก็ได้พาชี่เหนียนไปงานดอกไม้ไฟ และได้เล่นเกมคีบตุ๊กตาให้ชี่เหนียนด้วย จากนั้นทั้งสองก็ได้ไปดินเนอร์ด้วยกัน และได้ไปดูดอกไม้ไฟในคืนนั้น ทั้งสองได้ขึ้นไปนั่งบนชิงช้าสวรรค์และพูดถึงเรื่องราวที่เป็นปมในใจของอาจารย์จี้ด้วย อาจารย์จี้จึงบอกว่าคนนั้นคือน้องชายของเขานั่นเองที่ทิ้งเขาไป เพราะว่าตอนนั้นอาจารย์จี้ไม่ยอมรับที่น้องชายชอบวาดรูป จึงทำให้เกิดเรื่องราวเถียงกัน แต่ตอนนี้น้องของอาจารย์จี้รู้แล้วว่าอาจารย์จี้ทำงานหนักเพื่อให้กิจการอยู่รอด ตอนนี้ทั้งสองคนก็เลยเข้าใจกัน หลังจากนั้นทุกคนก็ได้พากันไปเที่ยวทะเล และก็จะมีฉากหวานๆน่ารักน่ารักออกมาให้ชมกันนะคะ แต่เรื่องราวยังไม่จบ เพราะคุณปู่ได้จ้างหญิงสาวซึ่งมาทำงานที่บริษัทของอาจารย์จี้ด้วย อาจารย์จี้อยากให้ชี่เหนียนเหิงจึงร่วมวางแผนกับทุกคน โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ